สวัสดีค่ะ รัตติญาคนสระแก้วนะคะ วันนี้ เห็นมีอยู่ที่หนึ่งเราจะพามาดู นี่
พวกตั้งมาไม่มี
งานอนุรักษ์โบราณสถานกรมศิลปากร เป็นโครงกระดูกของโบราณของคนโบราณนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ข้างๆนี่เป็นป่า เข้า จากถนนก็ไกลเหมือนกันนะคะ ไกลมาก แต่จะมีรถวิ่งผ่านตอนหัวค่ำ แต่ถ้าตอน ดึกๆแล้วจะไม่มีนะคะ มีรถ นู่นนะคะ ทาง ไกลจากถนนใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นป่าหมดเลยค่ะ เป็นป่าทั้งนั้นเลย
โครงกระดูกคน
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ
เจอก็ กระดูก เป็นร้อย เป็นร้อย
กองใส่กันเยอะมากนะคะ
โครงกระดูก หัวกะโหลกเป็นร้อย เป็นร้อยๆอัน แต่ว่าตอนนี้ เขาย้ายไปอยู่
เขาย้ายไปอยู่ในวัดแล้วนะคะ แต่เราจะมา ให้ดูก่อน
ที่เป็น
ตรงนี้ว่าเป็นสถานที่ที่เขาเคย ขุดพบโครงกระดูกแล้ว เอามากองรวมกันไว้อยู่ณที่ตรงนี้นะคะ ก็หลายปีเหมือนกันค่ะ กว่าเขาจะ เอาไปเก็บไว้ที่ในวัดนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่มีคนดูแล
แล้วก็ ข้างใน ข้างในเขาจะเก็บ โครงกระดูก ไว้ข้างใน แต่ว่ามัน ไม่มีคนมาดูแลรักษาเขาก็เลยย้ายนะคะ ย้ายไปไว้ในวัด
เราจะมาถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เขาเคยเก็บโครงกระดูกไว้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายโครงกระดูกของจริงในวัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ตรงนี้ แต่ไม่ใหญ่มากนะคะ รอบๆข้างก็จะมีศาลเก่า แค่เข้ามาก็ขนหัวลุกแล้วนะคะ ขนหัวลุกมาก ต้องมาฝึกไว้ก่อนค่ะ แต่ต้องมาตอนกลางวันต้องฝึกไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เราจะออกไลฟ์นะคะ ไลฟ์ล่าท้าผีกันนะคะ ยุงเยอะมากเลย นี่ค่ะ สุสานโครงกระดูก แต่ก็จะมีบ้าง แต่ไม่มากนะคะ อาจจะเก็บไปไม่หมด เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา จะ เข้าไปดูข้างในนะคะ แต่เราดูรอบๆบริเวณก่อน ก็จะมีศาลผุพัง ก็จะเป็นป่ายูคา เป็นต้นยูคา ในนั้นก็จะมีศาลตายาย เดี๋ยวเราไปดูศาลตายายกันก่อน
รวมมิตรหมดเลยอ่ะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยจะเป็นน้ำนะ เป็นคล้ายๆกับคลองนะ แต่เขาถมดินแล้วเนี่ยตรงนี้แหละที่เขาเจอ หัวกะโหลก โบราณ
เขาจะขุดแถวๆนี้
เป็นร้อยๆ เป็นร้อยๆชิ้นเลยอ่ะ
ขุดได้เป็นเศษๆก็เอามารวมๆกันกองไว้
คิดว่าน่าจะเป็นป่าช้า
ช่วงที่เขามาไถ พอไถเจอก็เอามาเก็บ รวมกันไว้ตรงนี้ ตรงต้นไม้ เมื่อก่อนนี้ต้นไม้ต้นนี้ จะต้นเล็กนะคะ จะไม่ใหญ่ เพราะผ่านมาก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว จนผุพังหมดแล้วค่ะ แต่ว่า เนี่ยผุพังหมดแล้ว เพราะไม่มีคนดูแลนะคะ เห็นปล่อยเอาไว้ก็ไม่มีคนดูแล
เมื่อก่อนตรงเนี้ย
ก็เลยต้อง
ถนนนะยังเป็นถนนดินแดง
เอาไปเก็บไว้ที่วัด
ไม่ได้
เดี๋ยววันหลังจะพาไปดู จะพาไปไลฟ์สดดูเลยค่ะ มองไม่เห็นเอาไฟฉายส่องไหม
เมื่อก่อน ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ
เขาขุด หัวกะโหลกไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่ามีเศษแต่หญ้าก็ขึ้นเยอะเพราะแฉะฝนตกใส่
แต่ว่าตอนนี้ ย้ายไปละ เพราะว่าไม่มีคนมาคอยดูแล เขาก็เลยย้ายจากชุมชน
นี่ค่ะ
เลยไว้ในวัด ห่างจากนี่ประมาณ2 กิโล
นี่ค่ะ สุสานโครงกระดูกโบราณนะคะที่จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะจะอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้เก็บไปหมดแล้วเมื่อก่อนนี่เต็มตรงนี้เลยนะคะ
เมื่อก่อน กะโหลกอ่ะเขาจะเอาไว้ข้างในเนี่ยกองไว้เต็มเลยนะโอ้ยมีประมาณเป็น 100-200 เลยค่ะ
มีน้ำมีอะไรมาไหว้ด้วยนะคะ
แล้วกระดูกก็กระดูกใหญ่ด้วยนะเป็นกระดูกแบบว่า
เป็นหัวกะโหลก
เหมือนคนสมัยก่อน
มีหัวกะโหลกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อันนี้ขุดไป
เก็บไปหมดแล้วเพราะว่าหลังคา พังหมดเลยค่ะ
เป็นน่ารัก
หลังคาผุพังหมดเลยนะคะ
มีเขาเรียก
น้ำ หลังคาผุพังน้ำฝนตกลงมาใส่ค่ะโครงกระดูกก็จะ ผุจะอะไรไปนะคะเขาก็เลยเอาไปเก็บไว้ เก็บไว้ที่วัด ถ้ามาตอนมืดๆน่ากลัวค่ะ มาตอนมืดๆน่ากลัว แต่ก็จะมีอะไรที่มันแตกหักอยู่นะคะ ก็จะมีเศษๆ ก็ยังมีพวงมาลัยมาไหว้มาอะไรกันอยู่นะคะ
มีตู้บริจาคด้วยนะ
อาจจะมีบ้าง
มีเยอะมาก
เมื่อก่อนนี้จะทำจะดีมากนะคะช่วงนี้ จะดีมาก แต่ช่วงนี้ผุพังหมดแล้ว ไม่มีคนดูแล แล้วก็เป็นป่ารกด้วย ป่ารกมาก จะกองเต็มนี่เลยนะคะ แต่ก็ยังมีคนมาไหว้มาอะไรอยู่นะคะอาจจะมา ขอหวยหรืออะไรด้วยนะคะ ลองจุดไหมจุดธูปไหม จุดธูปไหม
คิดว่า วิญญาณเขาก็น่าจะอยู่ที่นี่แหละอาจจะไปไม่หมดมีตั้ง100-200 ศพ จุดธูปขอหวยเลยนะคะ
จุดธูปเลยนะ
เตรียมธูปมาแล้ว ที่มานี่คือต้องการเลขอย่างเดียว จุดธูปขอหวย
เดี๋ยวเราจุดธูปก่อน
อย่างน้อยยุงเยอะมาก
จะขอหวยก็ขอไม่ได้ไม่มี
ทำไมเขาไม่เอาพระไปด้วยเนี่ย
ไม่ได้เอาไฟแช็กมา ส่องดูตามอันนี้ก็ได้นี่ส่องดูตามว่าจะมีตัวเลขไหมเนี่ย เออ
ไม่มีหรอก
เนี่ย มีตัวเลขอะไรมั้ง
ยุงไม่ไหวแล้ว
นี่ไงนี่ไงอย่าบังอย่าบัง เออเนี่ยให้ดูเอา ว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้าง ไม่ได้เอาไฟแช็กมา นี่ค่ะ
ไม่ไหวแล้วยุง
ดูนะคะ ยุงก็เยอะ
ศาลโครงกระดูกโบราณ
ไม่ได้เอาไฟแช็กมาไปจุดขอหวยไม่ได้เลย
ยุงเยอะมากเลย
ลูกไม่ได้มารบกวนนะคะ ลูกแค่มา ถ่ายทำคลิปเท่านั้นนะคะ ไปลูกนะคะ ลูกกลับก่อนนะคะ ไปลามาไหว้ค่ะ ถ้ามืดมืดดึกดึกแล้วมันจะน่ากลัวนะคะจะน่ากลัวมากเลย เนี่ย ถ้าเราจะมาไลฟ์ตอน ดึกดึก เรากลัว ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไป ดูโครงกระดูกโบราณที่วัดเลยนะคะ ที่เขาย้ายจากณตรงจุดนี้ ไปไว้ที่วัด เดี๋ยวจะพาไปดูใน คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ กดไลค์ กดแชร์หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ